ไม่เอากะเพราไง
ของผมไม่เหรอ
เต็ม ใช่
ของผมเอาไข่ดาว
เอาไข่ดาว อะไรอีก
กุ้งเชียง
กุนเชียง
นั่นแหละ ผมว่าใส่จานอะไรก็ได้
ใส่จาน
ครับ
30 บาท
ได้เลย
ทั้งขายทั้งแจกใช่ไหมเนี่ย
30 บาท30
อันนี้เป็นคุณแม่จะไปรับแจก
พอดี ขอบคุณมาก เดี๋ยวให้คุณแม่คุย มาหนูยังไม่มีเวลาดูเลย จ้าจ้าจ้าขอบคุณมากเฮีย ก็มาขายกะเพราให้น้องๆเพื่อนๆแถวบ้านเราได้มีกินชื่อร้านกะเพราเราเด็ด
ชื่อร้านอะไรเอ่ย แล้ววันนี้มีอะไรพิเศษไหม
20 บาทวันนี้พิเศษนะก็มีเราแม่ครัวพี่พินพี่มนช่วยกันทำแล้วก็มีเฮียก้าสนับสนุนงบประมาณมาให้แจกคุณแม่ทุกท่านเลย
เป็นวันแม่ใช่ไหมครับ
นะ ใช่ใช่เราก็ร่วมกันทำเรามีพิเศษวันแม่ต้องมา คุณแม่พินแม่ครัวแม่ช่วยเราต้องมาลำบากหมดเลยนะก็มาช่วยกันทานแล้วกันแล้ววันหลังก็มาอุดหนุนกันด้วย20 บาทเองเนาะ
แต่วันนี้ขายให้ขายด้วยแล้วก็
วันนี้ก็ขายปกติด้วยแต่คนที่เป็นคุณแม่ฟรีตลอดรายการเลยครับ
ครับครับ
จนกว่าจะหมดเลย มีเกิน 100 ห่อแน่นอนไม่ใช่ว่าของฟรีแล้วมีนิดเดียวนะมีไม่อั้นอ่ะได้
โอเค
เจริญให้มั่งมีสีสุขให้ร่ำให้รวยเดียว
จ้าจ้าจ้า คุณยายเอาดีกะเพราไก่ไก่กระเทียมกับกะเพราอะไรนะเลือกได้เลยยายของอย่าง
ไม่เอาถุงที่ครับไม่เอา
จ้าจ้า
อันนี้ท่านรองนายกเทศมนตรีบางระจันนะครับมาทานแล้วนะครับ
อะไรดีครับคนละห่อนะ
ให้ร้อนโอ้โห
หืม
วัด